ถึงแล้วค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงจะมาตามหวย
บอกหลายๆเลย
ลุง 863มื้อนี้มาแต่เช้า
มันจะเศร้าแท้
แต่ว่า เพิ่นอยู่กรุงเทพพุ่นเนี่ยเพิ่นขับแท็กซี่
เอา
สิมาถามเพิ่นว่าเพิ่นถูกบ่งวดว่างหัน
จอนดีวะ
863เลี้ยวขวาเข้าไปร้านค้านั่นแหม
โอ้ร้านค้าย่อไปนะ
เออ ร้านพ่อใหญ่ พิน เลี้ยวขวา
แต่ว่าแต่เศร้าเด้อท่านผู้ชมเอ้ยสี่สองโมงก็จะสิทำงานกันแล้ว เอามาเศร้าเอา
บ่2 โมงบ่
สี่สองโมงเลยเด้อ
เอาคือบ่เลี้ยว
เอาเลยบ่แม่
โอ้ยมื้อนี้
เอา
เลี้ยวแล้วเลยแล้ว
เอาไปยังเขาซ่องคุณ
เขาซอยพุ่นเขาซอยพุ่นก็ได้ มาสิมาถามเอาเบอร์โทรนำเพิ่นมาถามว่าเพิ่นถูกเลขบ่ นะ
ช่วยตามตอนเนาะ
เออ
เพราะว่ากระจอกก็ถือมาตลอดได้เลยกระเจ้านะ
สิได้ตามสิโทรไปถามเพิ่นน่ะว่าเพิ่นได้ตัวใด ตามให้ท่านผู้ชมเด้อเนาะ
เด็กเย่ขวัญกระเจ้าได้มา
ตัวใด
เมื่อเช้านี่เพิ่นบอกอยู่14 15 18แต่ว่าเดือนสกาวให้
14 15 18เลขแมน
เมียน งวดที่แล้วมันให้81 85มามันออก83แต่ว่าเป็นหยัง
เลขแม่ 15 17เลขเจ๊แดงมาเด้อค่ะที่เจ๊เลี้ยวขวานี่
บ่
เลขอันเจ๊แดงมาอัน477กับ
47
15กับ 17 อันที่งวดก่อนเพิ่นให้อัน
โอ้ก็เขา
เพิ่นให้มาบ่ถูก60น่ะ
บ่
เออวันนี้เพิ่นให้เอาเลี้ยวขวา
โอ้เขาก็พอดี72ตัวเขาก็ซื้อ17ตั้งตัวแม่เนาะ
ที่มันมี15กับ17
แต่ว่าท่านได้ซื้อดอกเดี๋ยวจะให้เจ๊แดงไปซื้อให้น้ำอยู่เจ๊แดงซื้อมาหรอบ่
ตัวใด
เอาที่เจ้าบอกไหม77กับ71ไหม
ยังบ่ทันซื้อมื้อนี้เราสิเข้าไปซื้อสว่าง
ให้แม่ไปซื้อให้ เดี๋ยวฝากไปซื้อน้ำเลยนะ
หรือซื้อเลข
โอ้เจอตัวแล้วครับท่านผู้ชม
เอ้ย
เอาจอดกลางบ้านเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้ยบ่ได้เอาไม้กันสั่นมาอันนี้นั่งอยู่นั่น
เอาหากันบ่นั่งหากันบ่
<laughs> นั่งทาบ่ นั่งทาบ่ สิมากินข้าวนำ สวัสดีค่ะ กินกับหยังกินน้ำแน่
ต้มปลาไหล
โอ้ต้มปลาไหลว่าไหลเก่งละเนาะ <laughs> เอาโทรหาไผ
มันโทรมาโทรขึ้นครับแป๊บนึงไม่ใช่
โอ้เพิ่นโทรมา คนใดคนที่อั่นบอกเลขนั่นบ่
อยู่ตอนนั้น คนบอกเรียกเมียได้ไหม
คน เมียแล้ว
อัน
อ๋อ
เบิ้งเขาเขียนไว้ครับ
เพิ่นให้แล้วบ่เพิ่นบอกมาบ่ล่ะบ่
บอ
คิดว่ายังไงค่ะ
ฮะ เอางวดว่าหันเพิ่นถูกบ่
เขียนไว้บนว่าหัน
ใช้ขวดใส่คิดไว้ใช้
งวดว่าหันเพิ่นถูกบ่
รถเท่าแม่
ฮะ
83รถเท่า
ถูกบ่บัดนี้
ห่วย
มันจะพูดได้อยู่บ่พี่
มันก็บ่ถึกแล้ว
ต้มยังคะนี่โอ
โอ้ยก็บ่ถูก้แล้ว
ต้มปลาไหล
ต้มปลาไหลว่าซั่น
ต้มปลาไหล แต่เบิ้งเลขเดี๋ยว
มาแต่ไสพ่อ
เลขที่ถือ
มาอยู่ที่นี่ละ
เนาะ
นั่นแหละที่ถือว่าหัน
บอกเดี๋ยวไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้ง
ที่เอิ้น
ฮะ
ไปเบิ้ง
ที่เขาเขียนหัน
ไปเบิ้งท่านผู้ชม
ฮัลโหล มาไหนพี่เข้ามาบอกว่าหัน
โอ
อุ้ย
้
อ๋อใส่
838 836 839 634 834
ครับผมครับผม
นี่ล่ะนี่ล่ะที่เพิ่นให้แม่นี่ นี่88 แต่ว่าเพิ่นบอกแม่863
เอาพูด
โอ้ยมันก็ถึงเต็มๆตัวนี่ มีแต่83เบิดเห็นบ่นี่นะแม่นเบิดตัวนี่
เพิ่ นบ่บอกแม่เบิดเพิ่นบอกแม่ตัวนี้กับตัวนี้
เอาบ่ โอ้
ตัวนี้เขาเขียนไว้ไหมเขา
โอ้ตัวเขียนไว้บ่
เขาเขียนไว้
เอาอั
งวดก่อนเพิ่นบอก
โทรศัพท์อยู่ในเฮียนตัวกันเลย
เฮาซื้ออัน63 200,000เด้อว่าซั่น
อันนี้เดียวตัวเขียวๆนี่เดียวคุณพ่อ อันตัวเขียวๆนี่เดียวค่ะ
อันใหม่บ่
ที่เขียนไว้นี่เลขไผ
ตัวเขียวๆผมก็เขียนคือกัน
งวดไหนนี่
งวดก้อนนั่นล่ะ
อ๋องวดมังกรนะคะเนาะ
เพราะงวดก่อนก็แสดงว่าเก็บถูกตัวนี้
บางนั้นไปออกรถเขาตรงๆเลย
โอ
ตรงๆเลยบอกค่ะ
้
ออกรถผมนั่นทะเบียนรถผมนั่นขั้นจอดอยู่
ค่ะ
เอางวดวังที่แล้วเราถูกบ่
เราถือ
เราถูกอีกบ่เรากลับหกหกกลับบ่
หกกลับบ่
เรากลับหกกลับบ่
เราบ่ถือกี่เม็ดเลยดิ
เราบ่ถือเลย
ฮะ
เราบ่ถือเลย
ห่วยหายยังไงเราเรียนสามตัว
อ้าว เราบ่กลับหกกลับเนาะ
เราเรียนแต่63
เพิ่นซื้อตัวเดียวเนาะซื้อ
เรากลับแต่ 63
นี่ตังทน
63 ตัวเดียวเนาะ
ตักว่า
บัดซุมนั้นบ่ซื้อบาด
ข้าวออกอยู่
ปาดปลาไหล
แม่กินบ่ได้
กินน้ำบ่เป็นบ่กินสิกินแจ่ว
กินเลยยายกินเถอะ
บ่
นี่ปลาหมึก
เออ
ครับ
เอาไว้นั่นล่ะเฮาสิกินแล้ว
พ่อจะบาทล่ะ
45
เออเป็นพ่อค้าน้ำ
โอ้ย
ทั้งกินเขา
จำเป็นได้มื้อนี่
ทั้งเป็นนักทั้งเป็นอัน
เมีย
ย้ายไป
ให้เมีย
ทั้งคนบอกเลข
ให้เมียไปถอนยา
อ๋อว่ะโอ
อ๋อ้
สบายแท
เฝ้าร้าน้โชคดีเรามาเจอ
บอกจ้างเลยว่ามันไปสอนเองเว้ยกระยาแล้ว
เออ แม่นอยู่ <laughs>
อืม
ดีแล้วเลย
บ่ได้บอกเนี่ยที
อ๋อ
เอาเมียไป
มันขยันเพิ่น
เอออันนั้นอยากไป
อยากออกกำลังกาย
เครื่องทั้งในโอ้
แต่ได้ก่อนเนี่ย เอาให้จังตัวเนี่ยนะไปเส้นเปิ้นมึงกัน
เพิ่นให้มาไปงวดนี้
เอาล่ะที่ว่าไปฟัง เมื่อปีหลายปีล่ะ
อืม
มื้อนี้ไปใช้ออกแต่อยู่นี่ล่ะอยู่เฮียนเฮา
อ๋ออยู่เรือน
บ่พศเฮาเกิดกะอยู่เฮา บ่อยู่เฮากับของเมีย
ไปยัง
อืม
บ่ของเมียกับของรถ
เอามา20
3 คัน
วน
บาทถูกป่ะ
วนเวียนอยู่นี่
คนเวียนอยู่นี่ คันคออยู่นี่ก็ได้รถนี่
ไปเท่าตัว
ใช่
นี่ครับ
อ๋อหม้องนอนเพิ่น
นี่หินนี่
ฮะ
ใช่
นี่ภูหินนี่
ไอ้หน่อยเลี้ยนหาไปกูจะกู้ผีทั้งหน่อย
ผู้หิน
ครับแต่ว่าดังไรก็มันก็ไปแถวนี้นี่แถวนี้ก็บอกแถวนี้ก็บอกแถวนี้ก็บอก
อ๋อปู่หิน
โอ้
นี่ก็บอก
โอ้เด่น
มื้อนี้ได้ยัง
ปูหินบ่หินขาวนั่นบ่ เอาไปขายของ ขายของสักก่อน
โอ
ปูหินมาซ่านอยู่นี่แหละเพิ่นนอนอยู่ข้างๆ
้ อ๋อค่ะท่านผู้ชม
สัมผัสมันกันนะ คนนี้อีไก่
มึงเอาไฟมากวดก่อน นึกว่าหม่องคนนอนสิขึ้นไปแง่ง เทียมีตัวเลขเด้
เดี๋ยวไปก็เห็นตัวแม่ตัวเล็กนี่เด้ แม่นี่เดี๋ยวไปก็เห็นตัว
โอ้ยสิตาดีเลย
แม่น เอากับแม่นเบิ่นตัว
ปูหินอ๋อเพิ่นบูชาปูหิน เลขออกแต่อยู่เรือนเพิ่น โอ้ยพ่อใหญ่
ได้เมียไปแล้วเอามากวดกันนะ
อืม สังว่าแท้ ท่านผู้ชมมาก็ได้
พ่อมีส่งคน
เอา
ที่แล้วมีส่งคนบอก
ซองค่ะท่านผู้ชม ปู่หินเพิ่นมีโชค เลขออกแต่อยู่เฮียนเพิ่นตลอดเพิ่นว่า ท่านผู้ชมก็เห็นเลย ปู่หิน เพิ่นเอิ้นปู่หิน แต่ผัดได้ปู่หินมาอยู่นำเนาะ แต่ผัดได้ปู่หินมาอยู่นำเลขออกวนเวียนอยู่นี่ตลอดว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยมาส่องเบิ่งคักๆแล้วก็ว่าท่านผู้ชม สิมีเลขบ่
ดวง
ท่านผู้ชมเห็นบ่คะ
วันนี้ 80ตัวเดียวเลยบอก
ตัวเดียวเลย
โอ้มาจากทางไหน
เฮาเห็นอยู่ เฮาเห็นอยู่เท่า เฮาเห็นเลขอยู่
อันนี้เขาเขียน
อืม
เขาเห็นศูนย์
เขาเห็นศูนย์บอก
ตอนนี้เขาเห็นศูนย์เพิ่นเห็นแปด
บ่
เพิ่นเห็นหกเพิ่นเห็นแปดสามหก เขาเห็นตัวนี้ เพิ่นว่าแปดเขาเขียนแปดใส่ซื่อ
บ่โอ้ตัวเห็นศูนย์
อันนี้
ตัวเห็น038
อันนี้เขาเห็น
อะไรเขียนไว้
อันนี้เขาเห็นนี่
อื
อันนี้เพิ่นเห็นอันนี้เพิ่นเห็น
บ่
เขาเห็นตัวเดียว
บ่ อันนี้งวดนี้เห็นตัวใด
งวดนี้ยัง
โอ้ยเพิ่นนี่ก็ได้
มันบ่หนีไปจากรถเขาดอกเขาว่ามัน83งวดนี่
งวดนี้ หาเว้าหลายมันออกไปแล้ว
38มันจะออกกลับมาทำนี่เขา
แม่นบ่
มันออก7 97แล้วจะออก79มันบอกมันออก79มาออก383มาหัน
อืม
เด็กหน่อยบอกเลข
มันเบิ่งรถเขา มันบ่หนีไปใช่ไหม
อือหือ
มืด
บ่
ให้80โอ้ยท่านผู้ชมแม่แม่แม่
ฮะ
วันนี้เป็นให้80ตัวเดียวเด็กหน่อยบอกเลข
บ่ โอ้เด็กน้อยบอกเลขเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูอยู่เบ็ด
ใช้ตัวใด
ออก 97แล้วมาออก
อ๋อ สี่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 นะงวดนี้น่ะ
สี่สี่
เออเอาสี่สี่
บางหันรางวัลที่หนึ่งมันหนีมันเป็นสองแม่นบ่244 083
อืม
เดี๋ยวมันออกมาเท่าตัว
โอ้สะโพกว่าวนเวียน83มันออกไปแล้วเด้83ออกไปแล้วเอาสี่สี่นี่ นี่งวดนี้กัน
ออกอยู่นี่
181มันมา
เออนี่เป็นหนึ่ง
ออกวนเวียนบัดนี้บ้านเลขที่เท่าใดงวดนี้
บ้านเลขที่ตัวใดบ้านนี้
บางที่97
97ก็ออกไปแล้วอ้าว
ออกไปแล้ว
97ก็ออก1811ก็ออก83ออกแล้ว
26ก็ออกเลย
26ออกแล้ว
เออ
26ก็ออกแล้ว
ยังที่ท่านได้ออกเอาคิดดี
44นี่ดิ
โมเมียนอันนี้รถมันออกไปเบิดแล้วไงยังที่ให้ได้ออก
004อายุ
04
04อายุว่าซั่นนี่
04 05ของตัวกับเมีย
04 05ผัวเมีย
04 05เอา
ตัวเก่า
เออหันบอกตัวเก่า04 05มันบอกตัวเก่าเนาะ
แต่เขาออกกลับดิ
วนเวียนแต่อยู่นี่ติ
ออก83มาออก38ที่ตะเก่า
เออ
อืม
อ๋อมัน
อ๋อเพิ่นมัก83 บ่อยากได้หวยอันนั้นเพิ่นนั่นนำนะ
38
ของ
เพิ่นที่บอกนะ
ชื่อบางกระโพกเนี่ย
สิลงมา
สิบางกะโพก
เบอร์โทรนั่นแม่หน่อย
ไปไล่นกเออถ้าเอาเบอร์โทรนำเพิ่น
เดี๋ยว
ฉันก็โทรไปถาม
ค่ะเดี๋ยวโทรไปหาโทรเอาเบอร์โทรเพิ่นไปแม่
อืมเอาเบอร์โทรไป
เนาะค่ะ เนาะท่านผู้ชม
เอาเลขเด็กน้อยติได้
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็น
80 เงินเดือน
ให้เดินคนเดิมด้วย
เลขเด็กน้อยเพิ่นได้80ติ
มันจะออกอยู่นี่คันเฮาบ่ซื้อมันก็เฮียนหลังนี้เฮียนหลังนี้นี่บางหัน
เฮียนหลัง
ไปบอกเฮียนหลังนี้
นี่ติ
038เด้รถเพิ่น
รถเพิ่น
ออกเต็มๆเลยมั้ง
อืมเพิ่นได้บ่เพิ่นได้บ่
เพิ่นบ่ซื้อ
จะบ่ค่อยซื้อเลข
คนนี่แล้วก็คุณนายนี่ก็
อืม
มาเรียนนำกันก็ออกอยู่นี่ล่ะ
ออกแต่อยู่นี่ล่ะติ
พระเจ้าบ่ค่อยซื้อเลข
บ่ค่อยซื้อ
งวดนี้บอกแล้วแม่น้อยบอก
นะ
08ตัวเดียวเพิ่นเห็นศูนย์บอก
อ่า
บัดนี้
08ตัวเดียว
พ่อใหญ่นั่นเห็น8แม่นบ่พระเจ้าเน้นตัวนี้
บ่
สรุปแล้วเน้นตัวนี้
ใกล้มือ
ใช้มือยังไง
เดือนเดือนเขาก็เห็น8มันสิคือเขียนไว้นี่
ค่ะ
แปดตัวเดียวเป็น88งวดเท่าไหร่
อ๋อ
งวด88
ค่ะ
โอ้
ก็บอกไว้หน่อยว่าเขาเห็น8ตัวเดียวว่าไงเห็น3ตัวเดียว
บ่
ไปบอกเขา
อ๋อวันนี้เห็นวันนี้เห็นศูนย์
ย่างบ่เห็น
เอา
ยังบ่เห็น
เอา
โอ้
ใกล้ๆหมดละ
ค่ะ
เดี๋ยวสิมาหาใหม่ดอก
โอเคนะคะท่านผู้ชม
ได้ตัวใดถามเพิ่นให้แหน่เด้อ
ครับผม
ถามลุงอัน863ให้แหน่เดี๋ยวใกล้มื้อสิมาดอก มาเอาเลขกัน เอาเลขนี้ก่อนเอาเลขเด็กน้อยก่อน